Hey baby, Mrs. Cole, acting so tough, didn't know you had it in you to be hurt at all.
คือเริ่มแรกเลยเนี่ยก็จะ คิดถึงว่าในชีวิตประจำวันเมื่อเรากลับบ้านมาแล้วเนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะครับเดิมที่บ้านเนี่ยโซฟาจะเป็นตัว L shape เวลานั่งดูทีวีผมจะอยู่ตรงจุดตัว L แล้วก็จะนั่งเอกเขนกเอาขาพาดอยู่บนโซฟานะครับเพราะฉะนั้นพอมาซื้อคอนโดที่นี่ได้ตกแต่งที่นี่ผมก็เลยเอาลักษณะ ตรงนั้นเนี่ยมาอย่างที่เห็นชัดเลยคือตรงโซฟาตัวนี้นะครับคือจะลักษณะเป็นเหมือนเป็นตั่งใหญ่ๆนะครับคือสามารถที่จะกระโดดขึ้นไปเอกเขนกนอนอยู่บนโซฟาตัวนี้ได้เลยนะครับรวมถึงในบางครั้งบางกรณีที่ว่ามีเพื่อนฝูงมาปาร์ตี้ถ้ากลับบ้านกันไม่ไหวก็นอนกันตรงนี้ได้เลยนะครับ
Hey baby.
ก็จะเห็นว่า โทนสีส่วนใหญ่จะเป็นสีค่อนข้างมืดสีเข้มนะครับในความรู้สึกผมที่เลือกใช้สีนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่าผมรู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกสงบนะครับเพราะว่าวันทำงานเนี่ยชีวิตมันก็วุ่นวายมากพอแล้วนะครับคือกลับมาที่บ้านก็อยากจะให้รู้สึกตัวเองให้มันนิ่งๆสงบลงนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า สีเข้มเนี่ยมัน ตอบโจทย์ตรงนั้นได้นะครับรวมถึงการจัด planning ในห้องนี้เนี่ยคือผมเคยไปเที่ยวในถ้ำแล้วผมก็รู้สึกว่าในถ้ำมันก็มืดๆใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่าทางเดิน circulation ของในถ้ำมันก็จะค่อนข้างคดเคี้ยวดูมีซอกมีหลืบให้น่าค้นหานะครับบรรยากาศก็มืดๆทึมๆมีแค่แสง ลำไรลำไรจากปากทางเข้านะครับสะท้อนผนังไปมาเห็นเป็นแสงสลัวๆก็เลยเป็นอีกหนึ่งที่มาในการ ออกแบบภายในคอนโดตรงนี้นะครับ คำว่าบ้านนะครับมันก็คงจะต้อง สะท้อนการใช้ชีวิตอยู่หรือบุคลิกลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของบ้านออกมานะครับมันก็จะได้ทำให้ดูว่าบ้านนี้นะคือบ้านของคุณนะครับ
Get enough of. We're both playing and we can't get enough of.